28 กรกฎาคม 2565 เวลา 23:39 นาที ดาวพุธจะย้ายนะ ส่งผลให้คนที่มีเลขท้าย เบอร์โทรศัพท์ 2 ตัวท้ายนะ ต่อไปนี้ต้องบอกเลยว่าชีวิตพลิกเพราะคำพูด ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่า หมายเลข1นะสำหรับคนที่มี 2 ตัวท้ายนะ หมายเลข1ต้องบอกเลยหมายเลข1คนที่มีหมายเลขนี้นะคำพูดของคุณจะมีอิทธิพลต่อชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วพูดดีพูดอวยพรให้กับตัวเอง พูดสิ่งดีๆให้กับตัวเองและผู้อื่น แล้วจะส่งผลให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองนะมันเหมือนคุณพูดอะไรแล้วมันส่งผลต่อชีวิต พูดแล้วมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ทำให้ชีวิตเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะ ส่วนคนที่มีหมายเลข2หมายเลข2ต้องบอกเลยเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต ชีวิตพุ่งทะยานสู่จุดที่สูงขึ้นดีขึ้นปังขึ้น จะได้ดีเพราะคำพูด จะสำเร็จเพราะคำพูด จะเป็นเศรษฐีก็เพราะคำพูด เพราะฉะนั้นแล้วพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้ชีวิตจะเบิกบานสดใสเพราะคำพูดของคุณค่ะ นะต่อมาค่ะ คนที่มีหมายเลข3หมายเลข3ต้องบอกว่าวาจารุนแรงช่วงเวลานี้ระวังคำพูดของตัวเองให้ดี พูดอะไรได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วต้องพูดสิ่งดีๆถ้าพูดสิ่งไม่ดีนะหรือว่าพูดแล้วบ่นไปชอบบ่นเนี่ยระวังให้ดี เพราะเลข3วาจารุนแรง ถ้าพูดอะไรได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้ แล้วจะส่งผลให้ชีวิตของคุณดีนะ ต่อมาค่ะ หมายเลข4หมายเลข4ต้องบอกเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพร พูดอะไรขออะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สมหวัง ขออะไรได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วพูดขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดสิ่งดีๆเข้าไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รัก เพราะฉะนั้นมีโอกาสจะสมหวังถ้าพูดสิ่งดีๆนะ ต่อมาค่ะ หมายเลข5หมายเลข5ต้องบอกนาทีทองของคุณเลย ยิ่งพูดดี ยิ่งกอบโกยเงินได้เยอะกอบโกยสิ่งดีๆได้มาก เพราะฉะนั้นพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้เนาะต่อมาค่ะ หมายเลข6หมายเลข6ต้องบอกเลย พูดสัญญาอะไรไว้ระวังให้ดี ถ้าพูดแล้วทำโอเค ถ้าพูดแล้วไม่ทำส่งผลนะ ต่อมาค่ะ หมายเลข7ต้องบอกเลยคำพูดถ้าดีส่งผลดี ถ้าพูดไม่ดีส่งผล ทวีคูณเนาะ ต่อมาค่ะ หมายเลข8ต้องบอกโชคดี พูดนิดๆหน่อยๆได้ตังค์ โชคดีมากๆพูดนิดๆหน่อยๆได้ตังค์เพราะฉะนั้นพูดดีเข้าไว้ ส่งผลให้คุณร่ำรวยแน่นอน นะ ต่อมาค่ะ หมายเลข9หมายเลข9ต้องบอกเลย พูดดีเท่าไหร่ ชีวิตดีเท่านั้นนะมันเหมือนบริหารจัดการได้ดีเพราะคำพูด พูดดีส่งผลดี สุดท้ายหมายเลข0คำพูดจะเรียกทรัพย์เรียกโอกาสดีๆเรียกสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเพราะฉะนั้นพูดดีเข้าไว้สิ่งดีๆโอกาสดีๆเข้าสู่ชีวิตแน่นอน